ขอบคุณทางด้านของคุณธีระวชิระบานีเลยครับ ผู้จัดการฝ่ายกรรมการจัดการแข่งขัน
ครับ ขอบคุณคุณชัยณรงค์คำแดงครับผู้อำนวยการ
แล้วก็ ครับผม
มูลนิธิ อะไร วิถีสุข มูลนิธิวิถีสุข
มูลที่ดีสุดเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะที่
โอเค
ร่วมกันสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับน้องๆเยาวชนเลยครับ
ครับ
เอาละครับมาชมเกมขันในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ยังเสมอกันที่1-1โหคนดูตอนนี้ปาไปแล้วเกือบ 2,000 หมอนทองวิทยาวัยรุ่นจากบางน้ำเปรี้ยวขึ้นรถขนฝันมาที่นี่เลยศูนย์ค้าอิมพีเรียลสำโรงกดลิฟต์ชั้น6ที่คอร์ปอเรชั่นฮอลล์ดวลกับแชมป์จากบางนาตราดอย่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดแชมป์ชนแชมป์ของรอบจังหวัดมาเลยไอ้หนุ่มแดนต้าซ้ายขวาแล้วก็ ไม่เข้ากรอบเลยครับลูกนี้เป็นลูกเล่นจากผู้รักษาประตูของทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราด แล้วโยนยาวมาเหมือนกันจังหวะนี้แล้วยังปัดได้ครับทางด้านของวัชรากรบอลบุกมาใหม่ทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดให้กลับมาใหม่ทีนึงมองคืนกลับมาตั้งย้อนกลับมาใหม่เบิร์นยาวเอาขึ้นหน้าใหม่ทีนึงเอาละเว้ยพลิกเล่นขึ้นได้แล้วก็ระวังด้วยนักกีฬา
ออกข้างสนามไป
ยังอยู่ที่ทางด้านของ1-1ลอยกลับมาไม่มีที่ว่างสำหรับแพ้ฉะเชิงเทราเอาเลยเว้ยวัยรุ่นจากบางน้ำเปรี้ยวอย่างหมอนทองวิทยาลุยกลับมาบางนัดแล้วตรงนี้ยิ่งก็โหเข้ามือทางด้านของวัชรากรเลยครับสวนกลับยาวมาเลยกีฬาจังหวัดตราดเคลียร์ออกมาออกด้านข้างไปเลยครับ จะเป็นลูกคิกอินของทางด้านหมอนทองวิทยา แล้วจังหวะนี้พลิกขึ้นกลับมาใหม่ให้ออกมาด้านขวาแล้วใส่ซ้ายแล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยครับ เป็นลูกเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูเลยครับ
ครับขอบคุณไปถึงผู้บริหารศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับคุณ พิญโยกิจเลิศไพโรจน์คุณโอฬารกิจเลิศไพโรจน์ด้วยนะครับที่สนับสนุนพื้นที่ดีๆแบบนี้นะครับ มาชมกันต่อครับ
เอาเลยครับมาด้านของหมอนทองวิทยาขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมเปิดบัญชีสายกันน้องหลุดมาแล้วจังหวะนี้คือหลุดมาแล้วก็เฮ้ยไม่เข้ากรอบเลยครับเอาเลยเว้ยเกือบไปแล้วหมอนทองวิทยา
ไอ้เพื่อนประตูหนี
แล้วโยนยาวขึ้นหน้ามายังมงเปลี่ยนทางออกมาได้โอกาสบุกทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดชี้ขึ้นกลับมาใหม่ทีนึงทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดผู้ตัดสินยังให้เล่นปาดตัวกลับมาไม่ผ่านหมอนทองวิทยาบีบกลับมาที่เจ้ากัดไอ้หนุ่มแดนใต้ขึ้นลูกคนฝันมาที่ขึ้นทางสู่กันคอกันค้าอิมพีเรียลสำโรงเลยครับ แล้วตอนนี้ยังอยู่เข้าทางทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดโหเมื่อกี้ผ่านไปแค่2 นาทีไปแล้วเสียงไปแล้วมาชมเกมกันต่อ
หวาดเสียวหวาดเสียว
เอาเลยครับกีฬาจังหวัดตราดหมอนทองวิทยาบีบกลับมาแล้วเว้ยแล้วก็โดนสกัดเคลียร์ออกด้านข้างไปเลยครับ
เรายังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านนะที่สนับสนุนการแข่งขันนะให้เด็กๆได้มาเตะนะขึ้นห้างแบบนี้
ครับ
นะครับขึ้นห้างแบบนี้เนี่ยที่เดียวเลย
ที่
ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงชั้น 6นะ
กดมาชั้น6 Convention Hall เอาละเว้ยมาชมกันต่อหมอนทองวิทยาลูกนี้จะได้ฟรี ดังนี้เข้ามาเปิดกลับมาทางไหนแล้วก็เฮ้ยเตะไม่โดนกีฬาจังหวัดตราดลูกนี้ระวังกันด้วยนักกีฬาออกมาด้านข้างแล้วก็เป็นลูก kick in ของหมอนทองวิทยาเลยครับ
ครับผม
มาที่เจ้ากัดไหลกลับมาใหม่เจ้ากัดฉีดยาติดบล็อกแล้วก็สวนกลับมาใหม่ทางด้านกีฬาจังหวัดตราดจี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งให้กลับมาใหม่แล้วเปิดกลับมาลูกนี้ก็โอ้โห บอลออกข้างไปเลยครับ แล้วตรงนี้มองมาแล้ววัชรากรมองแล้วโยนยาวขึ้นหน้ามาคลิกเข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับโยนยาวกลับขึ้นมาใหม่ทีหนึ่งแล้วให้กลับมาโยกลงมาทีหนึ่ง แล้วลูกนี้ระวังด้วยนักกีฬาไหลออกด้านข้างเอาละเว้ยกีฬาจังหวัดตราดโต้เข้ามาแล้วใส่ขวา ติดบล็อกเลยครับ อย่างติดบล็อกไปลูกขี้ของด้านกีฬาจังหวัดตราดเลยครับ อาชิตพลนะครับผู้เล่นทางด้านหมายเลข9ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดตรงนี้พาบอลยกยาวขึ้นหน้ามาแล้วก็โอ้โหบอลมัน ออก หลังไปเลยครับ แล้วชลกรยกยาวขึ้นหน้ามาโป่งสกัดออกมาได้เข้าทางทางด้านของหมอนทองวิทยามาที่เจ้าแคมป์พีคขึ้นกับมาใหม่แล้วเดินประทัดออกมาแล้วก็ฟาวล์ขอบคุณมากครับขอโทษให้อภัยมีน้ำใจในกีฬาครับ เอเดนฟุตซอลเลยครับเพื่อนกันมันโนแอลเลยครับไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนัน แล้วเว้ยเสมอกันอยู่ที่1-1แล้วโยงยาวขึ้นมาแล้วก็ยังจะปัดออกมาได้เลยครับเป็นลูก kick in อีกครั้งหนึ่งครับ
กีฬาเป็นยาวิเศษนะฮะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตนะฮะก็ติดตามกัน
แล้วก็ลูกนี้ยิงออกหลังไปเลยครับเป็นลูกเตะมุม เฮ้ยหมอนทองลูกนี้จะกดติดเลยหรือไม่เพื่อนกันนะเว้ยเพื่อนกันมันโนเอลไหลลึกเข้ามาใหม่แล้วระวังกันด้วยนักกีฬา50-50มาที่ทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดเว้ยเดี๋ยวเข้ามาเอาเลยพามาอีกแล้วกีฬาจังหวัดตราดลึกหลบมาได้แล้วลูกนี้จี้ขึ้นมาแล้วปาดออกมาปั่นโค้งลูกนี้ก็ติดเซฟ เข้ามือทางด้านของวัชรกรเลยครับโอกาสผลกลับลูกนี้โอ้โหลูกนี้โดนตัดได้แล้วระวังกันด้วยนักกีฬาพาขึ้นใหม่เอาเลยเว้ยวัยรุ่นจากบานน้ำเปรี้ยวแชมป์จากจังหวัดฉะเชิงเทรามาดวลกับทางด้านกีฬาจังหวัดตราดแชมป์จากจังหวัดตราดแล้วก็ โอ้โหไม่เข้ากรอบเลยครับ เป็นลูกเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตู โยนยาวขึ้นหน้ามาแล้วมองเปลี่ยนทางแล้วก็เฮ้ยเรียบเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห ขึ้นนำไปเป็น2-1เลยครับ
โอนโกแม่จัน
ประตูที่ผู้ทำประตูขึ้นนำครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข4เลยครับ สงกรานต์บุญคำนนท์เลยครับ ทำประตูให้ขึ้นนำให้ไปเป็น2-1เลยครับ โอ้โหเดินกีฬาจังหวัดตราดครับเจอแอร์ไลน์หม่งสวนกลับเข้าไปเลยครับเอาเลยหมอนทองวิทยาตาม 1-2 1 ตรงนำอยู่ดีๆไม่ว่าดีกลายเป็นว่ากลายเป็นฝ่ายมาตามจะทำอย่างไรการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอีก10นาทีสุดท้ายการแข่งขันเอสดีฟุตซอลโนเอลครับเพื่อนกันมันโนเอลเลยครับให้กับบอลใหม่ทีหนึ่งทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดแล้วลุยเดี่ยวขึ้นมาใหม่ครับกีฬาจังหวัดตราดหรือจะทุบกับลูกคนฝันไหลเข้ามาใหม่ทีหนึ่งแล้วโยกหลุดกันมาได้หลุดมาวชรกรเคลียร์ออกด้านข้างไปเลยครับ
ออกด้านบน
ไปโดนด้านบนเนี่ยถ้าไปโดนของด้านบนเนี่ยก็จะผู้ตัดสินเนี่ยจะให้กับหมอเล่นที่ด้านข้างเลยครับ
นะครับก็ มีหลากหลายความรู้นะเรียนรู้กันไปเล่นกันไปนะครับ
ด้านบอลครับผู้ตัดสินจากทางด้านของกรมพละศึกษาแล้วก็พาบอลจี้ขึ้นมาแล้วใส่ขวาติดเซฟเอ้ยรับอยู่เลยโอ้โห รับด้วยง่ามขาอย่างชนิดสืบสิริเลยครับโยนยาวขึ้นหน้ามาแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วลูกนี้โยนมาเอาละเว้ยหมอนทองใส่ขวาโอ้โหไม่เข้ากรอบเลยครับ
หมอนทองต้องเร่งแล้วฮะต้องเร่งนะอีก
แล้วลูกนี้เปิดบอลขึ้นมาแล้วเอาเลยเจ้าการไอ้หนุ่มแดนใต้แล้วก็ลูกนี้สกัดบอลออกด้านข้างไปเลยครับโอ้โหต้องชื่นชมทางด้านของชนการสืบสิริครับออกมาลูกนี้แหย่เท้าได้แม่นเลยครับ แล้วก็เป็นการขอเวลานอกก่อนเลยครับสำหรับทางด้านของหมอนทองวิทยา เอาแล้วอาจารย์สกลลุกขึ้นมาแล้วตามอยู่หนึ่งตุงทางด้านของแชมป์จากบางน้ำเปรี้ยวอย่างหมอนทองวิทยาวันนี้มาดวลกับด้านแชมป์จากจังหวัดตราดอย่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราด
ก็ติดตามกันมานะฮะตั้งแต่การแข่งขันในรอบจังหวัด นะครับทั้งสองทีมเนี่ยก็โชว์ฝีไม้ลายมือนะครับพา ทีมตัวเองนะเข้ามาในรอบภาค นะครับสำหรับหมอนทองวิทยาเนี่ยเข้ามาในรอบภาคเป็นปีที่3แล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะจังหวัดตราดนะครับก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดตราดเป็นปีที่3เช่นเดียวกัน นะครับก็ ต้องติดตามกันต่อไปครับวันนี้ใครจะรับตั๋วในรอบ4ทีมสุดท้ายครับ ขอบคุณสสสสครนะครับขอบคุณคุณธีระวชรปานีขอบคุณคุณชัยณรงค์คำแดงครับ ประธานฝ่ายจัดการแข่งขัน
แล้วก็ พื้นที่รอบนี้เลยนะครับทางด้านของคุณโอลากิเลอร์ไพโรจน์คุณเบญโยกิเลอร์ไพโรจน์นะครับผู้บริหารทางด้านส่วนการค้าอิมพีเรียลสำโรงเปิดลิฟต์ชั้น 6 ยกให้เลยครับ ฟุตซอลขึ้นห้างสำหรับการเอสซีฟุตซอลโนเอลครับเพื่อนกันมันโนเอลเลยครับ เอาเลยมาชมเกมกันต่อกับการแข่งขันอีก9นาทีคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ใส่ขวามาติดบล็อกแล้วขึ้นลงมาได้มาอีกเลยจังหวัดตราดขึ้นมาอีกทีนึงแล้วง่ายขึ้นก็มาได้ทางด้านของหมอนทองวิทยาจะทำอย่างไรหลุดมาจังหวะนี้เดียวๆแล้วก็ยังเข้าทางอย่างทางกีฬาจังหวัดตราดระวังด้วยในกีฬา50-50แล้วไหลบอลขึ้นหน้ามาแล้วโดนตัดได้เจ้ากัดไหลมาแล้วลูกนี้ก็ เรียบเรียบเรียบร้อยเลยครับ ผู้ทำประตูตีเสมอครับให้กับโรงเรียนหมอนทองวิทยาได้แก่ผู้เล่นหมายเลข10บลากอซ่ามาโซเลยครับ เจ้ากัดไอหนุ่มแดนใต้ แอร์ร้อนเลยครับสนามลุกเป็นไฟครับพี่ดาว เอาแล้วมาชมเกมมาต่อจังหวะนี้โอ้โหเดือดขนาดนี้อุณหภูมิแอร์เย็นๆยังเอาไม่อยู่เอาแล้วเว้ยหลุดกลับมาทางด้านของหมอนทองวิทยามาแล้วใส่ท้ายแล้วก็ติดเซฟโอ้โหเป็นลูกทางด้าน
หมอนทองหมอนทอง
corner kick ของทางด้านหมอนทองวิทยาเลยครับแล้วปาดกลับมาโอ้โหลูกนี้โดนสกัดออกด้านข้างไปเลยครับยังเป็นลูกคิกของทางด้านหมอนทองวิทยา เอาแล้วเว้ยหมอนทองวิทยาเจ้ากัดกดไป2ตรงแล้ววันนี้เปิดกลับมายังติดเซฟ ของทางด้านชนการสุดชิลีเลยครับโอ้โหเซฟดีเหนียวจริงๆครับสำหรับทางด้าน ผู้รักษาประตูของด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดแล้วจังหวะนี้ไหลกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นบอลออกด้านข้างแล้วก็เป็นการขอเวลานอกเลยครับ
ในการแข่งขัน ในรอบโซนภาคตะวันออกเนี่ย8จังหวัดจังหวัดละ2ทีม
ครับ
นะครับมา ถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับก็ให้กำลังใจกันทุกทีมเลยนะครับหวังว่าจะได้ เล่นกีฬาแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนัน นะครับ เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับในการแข่งขันรอบโซนภาคตะวันออกครับ วันนี้กรรมการผู้ตัดสินจากกรมพละนะฮะก็เต็มที่วิ่งกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะฮะวิ่งกันมากกว่าเด็กอีก
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปวอร์มมาแล้วอาจารย์วิ่งวอร์มขึ้นตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้น6ใส่รองเท้าเบาจีแล้ววิ่งนุ่มเลยแล้วยกยาวขึ้นหน้ามาแล้วตรงนี้เข้าทางของกีฬาจังหวัดตราดแล้วตรงนี้ยังคืนกันอยู่ระวังกันด้วยกันในกีฬา50-50แล้วตรงนี้บอลไหลออกมาทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดคืนกลับมาอีกทีนึงแล้วบีบเลยหมอนทองวิทยาไหลขึ้นกลับมาเฮ้ยตอกคนได้สวยแต่ว่าในกีฬาก็เคลียร์สกัดออกด้านข้างไปเลยครับ เป็นลูกคิกอินของทางด้านกีฬาจังหวัดตราดสงการยกยาวขึ้นหน้าใหม่ให้กับทางด้านสู่พิทัศน์ผู้ทำประตูให้กับทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดตั้งขึ้นมาใหม่แล้วยกยาวขึ้นหน้ามาอีกทีหนึ่งไม่ผ่านทางด้านของหมอนทองแล้วก็ฟาวล์ ขอโทษกันด้วยเลยครับ ตอนนี้ยังเสมอกันที่2-2กับการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอีก7นาทีมาดูกันสิว่าจะเป็นร่องน้ำสีน้ำเงินหรือร่องน้ำสีขาวที่จะได้ไปต่อในวันพรุ่งนี้แล้วก็ยกยาวมาแล้วก็เฮ้ย ไม่เข้ากรอบเลยครับลูกนี้ จะเป็นลูกเล่นจากผู้รักษาประตูของทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดเลยครับ มองแล้วมาแล้วเว้ยแอร์ไลน์กลับคืนมาได้ไปแล้ว1ตัวแล้วก็ บอลมันออกด้านหลังไปเลยครับ แล้วโยนยาวขึ้นหน้ามาแล้วลูกนี้เจ้ากัสโอ้โหเป็นลูก corner kick เลยครับทางด้านของหมอนทองวิทยา แล้วไหลกลับมาโอ้โหลูกนี้บอลมันไม่เป็นใจเลยครับจะได้เร็วๆทางด้านของลุกขึ้นมาทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดให้มาใหม่ทีหนึ่งเอาแล้วเว้ยเจ้าแคมจิ้มขึ้นมาทางด้านของหมอนทองวิทยาราชการผู้สินปล่อยให้เล่นต่อออกใหม่ที่สุพิทัศน์แล้วจ่ายมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ทางด้านของหมอนทองวิทยาจะได้สกัดที่เจ้ากัดไหลขึ้นกลับมาใหม่แล้วก็ฟาวล์ แล้วลูกนี้ก็จะเป็นฟาวล์ของทางด้าน หมอนทองวิทยาแล้วก็รอแป๊บนึงครับเป็นจังหวะฟาวล์ย้อนให้เมื่อสักครู่นี้ครับผู้ตัดสินเห็นว่าเล่นได้เปรียบนะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ปล่อยให้เล่นต่อเนื่องนะครับและพอมาจังหวะเพต่อมาเนี่ยก็เป็นการฟาวล์ทางด้านของหมอนทองวิทยาเลยครับจะได้ลูกฟรีคิก แล้วจังหวะนี้ มาเลยเว้ยแอร์ไลน์ของหมอนทองวิทยาแล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยครับ เอาแล้วอาจารย์สกลนั่งไม่ติดเลยครับกับการแข่งขันในการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอีก5นาทีสุดท้ายมาดูกันสิว่าจะเป็นฝ่ายไหนถ้าจบแบบนี้ไปดูกันที่ดีกาแล้วเจ้ากันตัดกลับมาแล้วก็เรียบเรียบเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขึ้นนำไปเป็น3-2เลยครับ
ผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะมากันต่อ
ผู้ทำประตูขึ้นนำประตูที่3ครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข6เลยครับธนกรสิริธัญกุลเลยครับ ทำประตูให้หมอนทองวิทยาขึ้นนำไปเป็น3-2เอาเลยหมอนทองวิทยารถคนฝัน ขึ้นมาจากชั้น6มาดูกันว่าตอนนี้พวกเขาจะอยู่ต่อเพื่อเล่นพรุ่งนี้ในรอบ semi-final ตามมาดูกันได้ที่นี่ที่เดียวศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแล้วนี้จ่ายขึ้นกับใหม่ท่านนั่งของกีฬาจังหวัดตราดจ่ายปัดลึกเข้ามาเดี๋ยวเราวันด้วยกีฬาป่าลึกกลับมามาแล้วเว้ยจักัดไอ้หนุ่มแดนใต้ไหลกลับมาใหม่แล้วตรงนี้ก็ ออกด้านข้างไปเลยครับ จะเป็นลูกเริ่มเล่นของทางด้านหมอนทองวิทยา แล้วตรงนี้ยกขึ้นหน้ามายังเหลือเวลาแข่งขันอีก4นาทีสุดท้ายคู่ต่อไปมาเลยครับเตรียมตัวให้พร้อม อย่างนี้โอ้โหจังหวะวิ่งไป โดนขาเลยครับ คู่ต่อไปครับโรงเรียนวัฒนานครครับกับโรงเรียนประชารัฐพัฒนาครับพร้อมแล้วมาที่จุดปล่อยตัวนักกีฬาได้เลยครับ แต่ตรงนี้มาเกมมันต่อเจ้ากัสเบิ้ลขึ้นกลับมาแล้วก็บอลออกด้านหลังไปเลยครับ เป็นลูกที่อินทมาแล้วจ่ายกลับมาใหม่หมอนทองวิทยายกยาวขึ้นมาก็ไม่มีอะไรผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปมาที่นักกีฬาจังหวัดตราดแล้วก็ลูกนี้โอ้โหยังสกัดออกมาได้แล้วกลับคืนมาใหม่แล้วก็โอ้โหบอลมันไม่เป็นใจเลยครับเหลือเวลาแข่งขันเหลือเวลาอีก3นาทีสุดท้ายมาแล้วเว้ยเจ้ากัสปุยจี้เข้ามาผู้ทำประตูขึ้นนำให้กลับมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ย อาจารย์ไม่ฟาวหรออ๋อผมล้มเองมาเล่นกันต่อทางด้านกีฬาจังหวัดตราดไหลกลับมาใหม่แล้วก็บอลออกด้านข้างไปเลยครับจะเป็นลูกคิกของทางด้านหมอนทองวิทยา ไหลขึ้นกลับมาใหม่ทีหนึ่งหมอนทองวิทยาจี้ขึ้นมาแล้วไปไทยขวาติดบล็อกเลยครับ เอาละเว้ยเพื่อนกันมันยังไม่ดูไม่สุกไม่เสียบไม่เป็นไรครับเอเชียฟุตซอล15 ปีแล้วนี้ไหลขึ้นกลับมาใหม่แล้วยังมองหน้าอยู่แต่ขึ้นกลับมางัดขึ้นกลับมาได้แล้วยังเบียดแย่งกันอยู่ทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดเตะอัดขึ้นมาใหม่ทีนึงมาแล้วเว้ยเจ้ากัสไอ้หนุ่มแดนใต้หมอนทองวิทยาพาขึ้นมาแกไม่รอดแน่แล้วก็ โอ้โหยังไม่ได้เลยครับ เป็นลูกเตะมุมเลยครับทางด้านของโรงเรียนหมอนทองวิทยา โหคนดูตอนนี้ 3,000 กว่าเลยครับ เดี๋ยวรอแสดงในวันจะคู่นะครับมีทางด้านของพี่ๆสามโรงการแพทย์รออยู่นะครับตอนนี้นั่งไม่ติดเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเตรียมพร้อมไปรับผู้ป่วยหรือลุกขึ้นมาเชียร์นะตอนนี้ <laughs> เลยครับโอ้โหตรงนู้นก็ไม่ต่างกันเลยครับทางด้านของสุขาอิมพีเรียลสำโรงครับไม่นั่งเลยครับตอนนี้ยืนเลยครับ โหตอนนี้แอร์เย็นๆเหงื่อผมยังออกได้ เลยเว้ยพบที่นี่ที่เดียวครับทางด้านของสังกัดอิมพีเรียลสำโรงกับการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอีก3นาทีสุดท้ายมาดูกันเสียว่าหมอนทองวิทยาจะไปเล่นรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้หรือจะเป็นกีฬาจังหวัดตราดเลยครับ คู่ต่อไปมา standby รอได้เลยนะครับ แล้วจะได้ลูก เดี๋ยวคนเดียวมาให้กับมาใหม่ พสิทธิ์ให้ปาดลึกเข้ามาแล้วก็ยังสกัดออกมาได้ครับทางด้านของหมอนทองวิทยาที่เจ้าแคมป์มาในสายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมชี้กลับมาใหม่สับขาหนึ่งโยเกียร์สองคว้างไหลกลับมาแล้วทางด้านของหมอนทองวิทยาไหลกลับมาใหม่แล้วก็ติดบล็อกออกด้านข้างไปเลยครับจะเป็นลูกคิกทางด้านหมอนทองวิทยาวัยรุ่นจากบางน้ำเปรี้ยวดีกรีแชมป์จากจังหวัดฉะเชิงเทรามาดวลกับด้านกีฬาจังหวัดตราดแชมป์เหมือนกันแชมป์จากจังหวัดตราดเอาเลยกีฬาจังหวัดตราดตรงนี้โดนตัดได้วันที่เจ้าแคมป์หลุดมาแล้วจ่ายไหลลึกกลับมาใหม่ตีขึ้นกลับมาทีนึงทางด้านของหมอนทองวิทยาผู้สินยังให้เล่นต่อไปแล้วก็สกัดออกด้านข้างไปเลยครับ จะเป็นลูกคิกของด้านกีฬาจังหวัดตราด แล้วจังหวะนี้ ไหลลึกออกมากลับมาใหม่แล้วก็ ไม่ตรงเลยครับ เป็นลูกคิกอินของทางด้านหมอนทองทางด้านของกีฬาจังหวัดตราดตรงนี้การแข่งขันเหลือเวลาอีก2 นาทีแล้วไหลหลังกลับมาแล้วก็ระวังด้วยในกีฬาแล้วลูกนี้จังหวะกีฬาจังหวัดตราดยังโดนแย่งกันอยู่มาที่เจ้ากัดมาเลยกัดจังขึ้นมาใหม่ไอ้หนุ่มแดนใต้หลบ1หลบ2แล้วก็ติดเซฟเลยครับ เอาละครับตอนนี้เอาละเว้ยการแข่งขันเวลาที่ หยุดเวลาเลยครับ เดี๋ยวขอเวลาเช็คอาการสักครู่ครับ โอ้โหถือว่าช่วยทีมได้เยอะเลยครับสำหรับด้านของชนการสืบศิริครับ ผู้รักษาประตูของทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดเลยครับ โอ้โหเรียกว่าร่างทองจริงๆครับวันนี้ครับ น่วมแล้วครับ น่วมเสร็จแล้วไป พักได้ที่โรงพยาบาลสำโรงนี้เอาข้างๆครับ standby รอเป็นที่เรียบร้อยเลยครับขอบคุณมากเลยครับทางด้านของสงขลาทางด้านของโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์เลยครับที่มา standby ความปลอดภัยให้กับน้องๆนักกีฬาการแข่งขันตลอดตั้งแต่รอบจังหวัดรวมไปถึงรอบโซนคัดภาคตะวันออกเลยครับ เอาละครับแล้วก็1 นาทีสุดท้ายออกมาแล้วเลยครับ1 นาทีสุดท้าย
ออกไป
ของการแข่งขัน โอ้โหลูกนี้ไม่ไหวเลยครับผู้รักษาประตู อย่างนี้ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับกรณีที่บาดเจ็บแล้วมีทีมแพทย์เข้าไปดูเป็นกฎกติกานะครับที่จะต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นก่อนเป็นกฎกติกานะครับแต่ถ้าบาดเจ็บแล้วเช็คว่าไหวไม่มีทีมแพทย์เนี่ยเล่นได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแต่ถ้ามีทีมแพทย์เข้าไปปุ๊บ ต้องเปลี่ยนตัวก่อนออกทุกกรณีครับ มาชมเกมกันต่อแล้วลูกนี้ยิงเลยก็ ไม่เข้ากรอบเลยครับเอาละเว้ย1 นาทีสุดท้ายออกมาแล้วมาดูกันสิว่าร่องน้ำสีขาวแชมป์จากจังหวัดตราดดวลกับดีกรีแชมป์จากจังหวัดฉะเชิงเทราจะเป็นฝ่ายไหนแล้วลูกนี้ก็ฟาวล์ครับแล้วก็ได้ฟรีคิกลูกนี้เป็นทางด้านของหมอนทองวิทยาที่ขึ้นนำตามอยู่ที่ขึ้นนำอยู่1 ตุงมาดูกันว่ากีฬาจังหวัดตราดจะทำยังไงเลยครับกับเวลาที่1 นาทีสุดท้ายใครจะชนะผ่านเข้าสู่ไปได้รอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เลยครับเอาแล้วเว้ยกีฬาจังหวัดตราดอยู่ไม่ได้แล้วมาแล้วเว้ยแอร์ไลน์เหมือนกันเคลี้ยงไปแล้วแล้วก็โยกยาวขึ้นหน้ามาเปลี่ยนทางแล้วก็เข้ามือทางด้านของวัชรกรเลยครับแล้วลุยเดี่ยวขึ้นมาออกมาที่ใหม่ทางด้านเจ้ากันมาแล้วเว้ยกัดจังกระแดออกมาแล้วก็ยิงติดบล็อกเลยครับแล้วก็ระวังด้วยกีฬาแล้วก็แตกคืนดีขึ้นหน้ามาแล้วเว้ยกีฬาจังหวัดตราดลุยเดี่ยวขึ้นมาจ่ายออกมาทางด้านซ้ายแล้วตรงนี้ปากลับมาแล้วก็โอ้โห ไม่ตรงเลยครับลูกนี้แล้วก็มีการฟาวล์ย้อนหลังให้เลยครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้อีกนิดเดียวครับที่ กีฬาจังหวัดตราดอย่างทางด้านของ หมายเลข9อาชิตพลครับ
ถ้าเข้านี่นาทีบาปเลย
โอ้โห นาทีบ่าวเลยแล้วโยนยาวมาเปลี่ยนทางแล้วก็เฮ้ย เรียบ ร้อยเลยครับโอ้โหหมอนทองแอร์ไลน์ทำงานครับ ได้แก่เจ้าการครับ ไอ้หนุ่มแดนใต้ผู้เล่นหมายเลข10เลยครับ บาราโกซ่ามาโซเลยครับโอ้โห ทำประตูขึ้นนำไปเป็น4-2เลยครับ โอ้โหสุดมันจริงๆทั้งสองทีมเรียกว่าเต็มที่เพื่อนกันมาโนเอลแล้วก็หมดเวลา ก้าวขาสู่ semi-final เป็นทีมแรกครับสำหรับทางด้านของหมอนทองวิทยา แต่ก็ต้องชื่นชมของทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดครับโอ้โหวันนี้พวกเขามาสู้กับวัยรุ่นบางน้ำเปรี้ยวได้ดีจริงๆครับถ้าชอบครับไม่ขออะไรมากครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม